สวัสดีครับ สวัสดี FC ผู้น่ารัก ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องท๊อปแท๊ป หกล้อไฮโซ ช่องเพจ T&T รถดำแต่งสวยแห่งประเทศไทย นะครับ วันนี้ก็ ตกแต่ง เจ้า นารุโตะอีกเช่นเคย โอ้โห ทีมช่างก็ดูเดือดเหลือเกินกำลังทำหลังคานะครับ ต่อหลังคา ต่อหลังคาออกมาประมาณ4.50 เมตรครับ ไม่มีเสากลางนะครับ จะได้มีที่จอดรถแล้วก็ฝนจะไม่สาดเข้าไปข้างใน นะครับรถคันนี้ก็รอช่างมาทำไฟ เจ้าแลมโบ้ ส่วนห้องก็ นี่ต่อเสร็จแล้วห้อง นั่น เหลือเดินไฟ นะครับ จะพาไปดู กั้นระหว่าง ห้องออฟฟิศกับที่นอน ที่นอนก็จะอยู่ในนี้ ออฟฟิศก็จะอยู่ข้างนอกจะให้มีแต่โซฟากับโต๊ะทำงานนะครับ เขาสายไฟมาส่งพอดีเลย ตอนนี้เต้ก็กำลังใส่ฝาครอบล้อครับ ใส่ฝาครอบล้อ หล่อๆไปเลย จังหวะนี้ ไฟก็ใส่เมื่อเช้าไฟ ใต้ตากระจัง ใส่เสร็จเมื่อเช้านะครับ ครบเซตแล้วนะครับผม ไม่ต้องแปลง ก็สวยก็หล่อได้ครับ เป็นแก้มของตาหวานนะครับแต่ว่าเป็นตา เป็นล็อกพันไทย นี่เป็นฝาครอบล้อขนาด 22.5 หมื่นกว่าบาทครับชุดหนึ่ง ฝาครอบตรงนี้สวยมากเลย ที่มันเป็น เบ้าเข้าไปข้างใน นะ ก็เหลือเอาไปเชื่อมปลายท่อกลับคืนนะครับแผ่3นี่ยางรอครับเข้ารูปอย่างดีเลย ขอบ 22.5 มันมีตัวให้ตัวเลือกเยอะครับฝาครอบ ไม่เหมือนขอบ 19.5 19.5 มีให้เลือกน้อยครับ จะมีแบบเว้าแบบโนนแบบแบน ตอนนี้ ผมเลือกเป็นแบบนี้ครับเท่ดี มันจะครอบดุมได้ด้วยครับครอบดุมไว้เลย ใครที่บอกว่า สีล้อมันขัดใจนะครับทีนี้ก็ไม่ขัดแล้วครับ ความหมายของผมก็คือผมจะใส่ฝาครอบอยู่แล้วจะใส่ฝาครอบให้เขาอยู่แล้วครับ ใครที่ซื้อไปนี่ยางเยอะมากเลยลายยางก็ยังเยอะ ใช้ได้อีกนาน แต่งไว้เยอะครับคันนี้ แล้วคิดว่าอยากจะเอาไว้ใช้เองนะ มันไม่รู้ว่าต้นทุนมันไปตกอยู่ที่เท่าไหร่แล้วตอนนี้มันเลย 700,000 ไปแล้วครับ ต้นทุน โอ้ยางยังเหลือเยอะอยู่นะ ลึกมากเลยนะ ยางสโน ผมเอาไปลุยแล้วดินเหนียวไม่ค่อยเกาะครับ ผ่านได้สบายเลยดินเหนียว ไปได้สบาย ล้างออกก็รอครับดูดี เหลือแค่ขากระจกซ้ายนะครับกับไฟหลังคาแค่นั้นแหละ ไม่มีงบที่จะทำใส่กระชงกระเช้าแล้วครับ หมดงบแล้วครับ บานปลายแล้วรู้สึกว่าตอนนี้ ขาย 770,000 นี่ ได้กำไร นิดเดียว เสียเวลาไปตั้งหลายเดือนนะครับ ก็รถมันเลือกเจ้าของนะครับ ถ้าใครบอกว่าขายรถราคาสูง ก็ ไม่ได้ว่านะครับผมเพราะว่าคนที่เขาต้องการรถที่สวยแต่งไว้เรียบร้อยแล้วก็ดูดี เขาก็พร้อมสู้ราคาครับแต่คนที่แบบว่าหารถ ใส่เงินมีเงินอยู่ 500,000 อยู่ 600,000 อย่างเงี้ยอยากจะหารถสภาพนี้มันก็ต้องทำใจหน่อยมันไม่มีครับมันไม่มี <laughs> นะต่อใหม่ด้วยนะครับแล้วก็สภาพรถตอนที่ เป็นหัวแคสซีก็สวยมากครับคันนี้ ก็ถ้าเกิดหารถใส่เงินมีเงินอยู่500,000กว่า600,000ก็มือสองครับ ถามว่ามือสองสวยไหมสวยเหมือนกัน แต่ถ้าคุณจะแต่งให้ได้ขนาดนี้คุณลองคิดดูกันชน 19,000ทั้งค่าไปเอา ชุดหน้าทั้งหมดเนี่ยเกือบ 30,000 บาทนะครับชุดหน้าเนี่ย ฝาครอบล้อนะครับ10,000 กว่าบาท นะเดี๋ยวผมจะไล่ให้ฟังหมื่นเอาตีไปเลย 20,000 ตีไว้ก่อน 20,000 ค่อยลบออก 20,000 กับตัวนี้ กับชุดนี้เป็น กับชุดนี้ชุดแต่งหัวชุดขากระจกนี่ตีไปเลย 50,000 50,000 60,000 กับฝาครอบล้อ 65,000 กับฝาครอบล้อ 65,000 กับฝาครอบล้อครับ แล้วก็กันหมาอีกข้างละ 2,500 เป็น 5,000 เป็น 70,000 บาทครับ แล้วก็เบ้าบันไดอีกก็ตีไปเลยข้างละ 1,500 เป็น 73,000 73,000 แล้วก็หุ้มภายในอีก 18,000นะครับ เป็นเท่าไหร่ละเกือบแสน นะคุณไปซื้อรถมาคันละ550,000 600,000อ่ะ คุณก็แต่งไปอีกเป็นแสน คุณไม่ได้ดัมใหม่ด้วยนะอันนี้ดัมใหม่ ผ้าใบอีกอะผ้าใบอีก90 กิโลกิโลละ100 บาทก็ 9,000 เหล็กอีก2 เส้นครับเหล็กฉาก2 เส้น ก็เป็น10,000 แล้วยังไม่รวมน็อตอีก นะดัมเนี่ยผมต่อไป 200,000 200,000 220,000รวมสีอีก 34,000นะครับสีอีก นะครับ คุณว่ามันบานปลายไหมล่ะ นะ <laughs> ก็ลองคิดเอา นะครับใครที่ปั้นรถจะรู้นะครับแล้วยังไม่รวมค่าเขียนแบบอีกนะผมต้องไปเสียเงินเขียนแบบอีก 35,000 บาทนะครับ นี่นะครับจังหวะที่มันเจ็บที่สุดก็คือไปเขียนแบบนี่แหละครับ เขียนแบบอีก 35,000 บาทนะ นี่ครับสภาพรถสภาพเครื่องนะครับสวยๆเลย เดิมๆนะครับ เกียร์นี่ช้ามาก เชสซีสวย ถ้าใครตาม story รถคันนี้มาตั้งแต่แรกก็จะรู้ว่ารถคันนี้สวยมากครับ คนถามซื้อหัวเชสซีเยอะมาก นะครับผมก็ขายไปคันหนึ่งเหลือคันหนึ่ง เห็นไหมพวกกองโซล่ายังอยู่เหมือนเดิมเป๊ะเลย3 ลูก เหมือนเดิมทุกอย่าง นะครับ ภายในก็ไม่ขี้ริ้วขี้เหร่นะครับ ครบหมดนะครับ ภายใน สวยกว่ารถใหม่อีกนะ ถ้าคุณกล้าที่จะเปิดใจทำนะครับ VIP สวยกว่ารถใหม่นะครับภายใน อันนี้แหละ แล้วผมก็แปลงอันนี้ด้วย แปลงขาคัดเป็นขาคัดลมนะครับ นี่เป็นหม้อลมนะ หม้อลมคัดล่าง นี่ครับ รถไทยไม่มีนะครับหม้อลม มีแต่ รถญี่ปุ่นนะครับ แปลง เพราะว่ามันเหยียบแล้วมันหนัก นะก็เลยอยากจะแปลงให้มันเบาๆเหมือนรถญี่ปุ่น แหนบก็ไม่ต้องเสริมนะครับแหนบเยอะอยู่แล้วคันนี้ไม่ต้องเสริม ใช้ยาวๆใช้ไปเลย เสื้อเพาก็เป็นเสื้อเพา7 ตัน 7 ตันแท้นะครับ รอกันไปเลย ฝาครอบตัวนี้ถูกใจมาก จะให้ดูภาพรวม
สาวไผ่คืองามแท้
ฮะ
ลูกสาวไผ่
<laughs> งามวะ
คนมาสู่ขอไป
วะ มันห้องกระเลียวนี่แหละ
เฝ้าจัดเนี่ย
ขาเหลือขากระจกข้างซ้ายวะท่านเลี้ยว ต้องไปเอาที่ชุมพลเอาไปทำเหรียญแล้ว
เอามาส่งเลยนะครับ
บินส่งตามไล่ละ
โอเคโอเคครับผม
นี่ครับ ก็ ใครสนใจก็ 085-585-9902 ครับ เหลือไฟหลังคานะครับ ไฟหลังคาแล้วก็ ขากระจกซ้ายครับเหลือแค่นี้แหละผมทำได้แค่นี้แหละ เหลือไฟหลังคาแล้วก็ขากระจกซ้ายแค่นั้นนะครับ ไม่แต่งเยอะกว่านี้ครับ แต่งเยอะกว่านี้ขายไม่ได้ครับคันนี้ต้องเอาไปใช้เองถ้าแต่งเยอะกว่านี้ โอเคครับขอบคุณครับ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม